มาติดตามเบิงเนาะทางอันหอบครัวน้องลินดากัญญาคือเก่าเนาะมือนี้กะสิมาเบิงทางส่างเพิ่นเห็ดเฮือนให้ทางป้าลุงของน้องเพิ่นเนาะเรือ,อน้องลินดากัญญาพี่น้องเลยเนาะนี่เพิ่นกระมุ่งไปด้านหนึ่งแหละพี่น้องเลยเนาะแตถือว่าไว้พอสมควรเนานะรวดเร็ว,วอีกมื่ออื่นเนาะ ถ้าสร้างไม้เพิ่นเอาเสามาเพิ่นกระชีเกาะมานี่หนแหละล่ะพี่น้องต่อมาเนาะคุณทั้งน้องกันยาเห็นยังกันยานะ่ะสบายดีลูกอ๋ออีหล่าเห็นยังกินอ่ะน่ะฮะฮะทอดไข่โอ้ยล่าทอดไข่เป็นอีกบ่โอ้ทอดไข่ก็เก่งเนาะอ๋อพี่น้องประมุ่งน้องอันน่ะ กัญยาทอดไข่ก่อนพี่น้องเงนยนี่โอ้สีทอดไข่ไล้ใช้ขี่ไฟเจ้าอยู่ใช่ลยอยู่ร่มพุ่มบอ,อใส่แล้วบ่าเป็นนัวเกลืออืมเดี๋ยวใส่น้ำปลาบอใส่น้อยนึงน้ำปลาใส่อีกอีก พ่อมันจิเค็มเป่งน,นัวได้บ้าน,นีลยมีบ่ผักเทียมผักเทียมเอาอ <c oughs> แล้วจะเห็ดอันนั้นหล่นตะระบัดไหมโอ้ตายเลยเยนี้ยเอาบ่วงอ๋อจะใช้ลายพ่อพออืมใช้ลายกันน,นัวลายนัวลายเฮ้ <c oughs> ยนยัวลายใส่หน่อยกันนัวหน่อย สิบรินอ้อนันตากันมอกแล้วบ้านนอโดยแรงสะดวกและแลว่าเดากาลังอันสร้างไม้มาเพิงกาลังเห็ดไม่อยู่เด้อโดยตอนนี้เนาะโดยนี่สิเกาะซาออกมให้ยโดยกาพผู้นี้เขาออกไปประมาณนี้เนาะเอาห่อน <c oughs> แล้วบ้านเนี่เอขอค่อยเทลงไปเด้อตีๆเอขอคอยเทลงไป เออข่อยเทเท่ตรงกลางฮะเออนีนน่เอเออเออิีนเลยบันมาเออ เคพี่น้องเอ๋ยเนาะกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ตสุขู่สูค่สคนพี่น้องเอ๋ยเนาะกยินดีเขาาา้าสู่ส่องยูทูปบ่าวลาสายบุญคุณธรรมคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ๋ยเนาะทักทายสบายดีเอฟซีทางพังไทยและเอฟซีทางพังลาวและเอฟซีทั้งต่างประเทศนําเดอ้อพี่น้องเอ๋ยเนาะที่รับชมบ่าวลาอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะสบายดีพอ่อพแม่แเนาะอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาะพี่น้องเอ๋ย มื่อนี้ก็มาติดตามเบิ่งเนาะทางอันหอบครัวน้องลินดากัญญาคือเก่าเนาะมื่อนี้กัสิมาเบิ่งทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ยทางป้าลุงของน้องเพิ่นเนาะเหลือ,อน้องลินดากัญญาพี่น้องเลยเนานะนี่เพิ่นก็มุ้งไปด้านหนึ่งแหละพี่น,อนนะ้องเลยเนาะก็ถือว่าไวพอสมควรเนานะรวดเร็ว,วอีกมื้ออื่นเนาะ ถ้าสร้างไม้เพิ่นเอาเสามาเพิ่นก,กะนระซิเกาะมานี่แหละพี่น้องต่อมาเนาะคุณทั้งน้องกัญญาเห็นยังกัญญานะ่ะสบายดีลูกอ๋ออีหล่านังกินอ่ะ,อะ<ห>นะฮะฮะทอดไข่โอ้ยล่าทอดไข่เป็นอีกบ่โอ้ทอดไขก่กะเก่งเนาะอ๋อพี่น้องว่ามึงน้องอันน่ะ กัญญาทอดไข่ก่อนพี่น้องเไยนี่โอ้สีทอดไข่แล้วใ,ใช้ขีพายเจ้าอยู่ใช้อะไรอยู่รวมพุ่นบ,<อ>บ,บ่อบใช่ละบอเป็นนัวเกลือ,อสีทอดไข่กินเนาะ คนี้ใส่เครื่องเป่งน,นัวพี่น้องกันบ้างเอาเคนะรื่องปรุงมาใส่เลยจะใส่น้ำปลาบอใส่น้อยนึงน้ำปลาใสาอ่อีกอีกโดยพอะันจะเค็มเป่งน,นัวได้บัางเลยมีบอผักทเทียมผักเทียม เอาแล้วจะเห็ดอัะไรลนทสารบันนี่โอ้ตายเลยเลี้ยเอาบ่วงตัวใหม่อ๋อจะใส่ลายอ๋อพออืมใส่ลายกนัวลายนัวลายฮึใส่น้อยกนัวหน่อยเออนัวลายมันขักหมดแหละมันแซบหมดหละนั่นแหละนัวลายกับนัวหน่อยแซบนัวหน่อยแซบเออไม่ต้องนัวลายหรอกใส่หน่อยเอา เออตีตีมันตีมันเข่ากั้นนะอันนี้ล่างก่อนเดอ้อเอาไปล่างก่อนไม่มีตเตาเศษ็จเนี่ยเอาไปล่างก่อนอย่างไปทอด,ดอ,อยากกินทอดไขนะ่เนาะโอ้เศษไหมกับปิ้วมาเหรอเอาไว้เดอ้อเออเอาไปเอ้ยเสียงมาก่อนอ ไปล่างล่างถ้่วยก่อนหัวไว้ไก่อนมันมีเศษเศษอะนาไม่ตกออกมาฮะพ,พ,พุ่นน้ำอยู่ลุมภูมีบ่อน้ำอยู่ทิ่งเลยเออเออนี่ีินเอาไงโค้งลังคาเพิ่นกา ุ่วนแางมันกำลังเห็นเออเรศลยฮะอืล่างก่อนตัวหนึ่งเออพอดีอมันจิตตดอะไรกันตรงเลยคุณจิตต์นะ น่าหงอยดิเออคุณนาขี่ไผ่ขี่ไผอยู่หลังเ้ ไส่อกนึงอะไรอืมันนิกาอาน้ำมันไปได้สิบ,บอกคนดีกว่าทุกคนน้ำมันไหไอกระตแงกอืมขวดน้ำมันมไได้เออเออขวดน้ำมันอะไรอ่ะ เออเป็น่นปถือลงไปให้น่องนีและวอมา้ยเอามาสีเบ่นน้องกนสบายดีลุงจ้าสบายดีออ้คันีกับลูกศิษย์ลูกหามาเนาะโอ้เป็นจังได้บาดนี่เพิ่ก็เห็ดไว้พอสมควรเนาะอขักน่อสำนอ โอ้ดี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 สิบรินอดตากหมอกแล้วโอ้โดยโดยโดยสิบรินอดนั่นตากหมอกแล้วบ้านเนาะโดยได้สะดวกและบอกว่าเอากาลังอันสั่งไม้มาผลกาลังเห็ดไม้อยู่เด้อโดยตอนนี้เนาะโดยนี่สิเกาะซานออกมาให้โดยกับผู้นี้เขาเอกไปประมาณนี้เนาะ่เนาะโดยประมาณเออประมาณนี้แหละพี่น้องเอนาะบานนี้ เดีเบิ่งกัญญาทอดไข่ก่อนพี่น้องเ้ยพี่น้องเ้ยสรางเพิ่อกาเฮ็ดไว้เนาะสิแล้วแหละพี่น้องเลยหักแหลกงามงามองามแล้วสู้ๆเออคักแหลกักแหลงามสมสมแปลงใหม่แล้วเออสมเซยสมเสยสมเยสมเสยงามงาแม่แล้วอออ่ะพี่น้องเ้ย แล้วกัดสิไปเบิ่งน้องกัญญาก่อนเพิ่นทอดไข่พี่น้องครูเดี๋ยวพาเด้อให้น้องทาน้องทอดก่อนระวังหมาเด้อออ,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 อ ห้าห้อนละบันเลยเอขอค่อยเทลงไปเด้อตีตีเอขอค่อยเทลงไปเอขอค่คอยเทเทลงกลางฮะเออน้วยหนึ่งีเออเดี๋งงยวเดี๋ยวพ่ายเดี๋ยวพ่าวเดี๋ยวพาวท้มันชุกก่อน cứ <laughs> hiện nói hello, oh. si ừ. là đâu, ơ đó phải là pin, mà pin, pin, ờ. Ngà, oh. kinh, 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 kinh. pin, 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 Ờ pin, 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 กินคักเลยซุกแล้วว่ามันนี้ไปกินบันี้อเอ่ามขึ้นเด้อหน่ะเด้ออ่อาน้ำมันมึงเดี๋ยวว่ลางเด้อยันหมากินเดอ้อน้ำมันเดอ้ออะไรบ้านนี้พี่นอ้อย ป้าน้องน้อยสวัสดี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 ป้า,าอืมเป็นจังไรความผู้ซึกเห็นเฮือนไก่เสรแล้วดีใจแล้วสิได้มีบ่นอยู่อาศัยเนาะโดยโดยโดย,ดยคืนนี้ก็นอนบ่หลับดีใจเชิดเไม่เคยมีโอ้ดีใจจะนอนบ่หลับ,บุผมว่าดีโอ้สบายดีน้องอ่าลินดาดดอืมเดี๋ยวพากันหนึ่งเข่าเลยเนาะ หนึ่งอยู่ตลาดน่ะแหล่ะตรงนี้โปั้นนี่ถ้าเกาะซ่านออกมาแล้วกับกระดาิก็ะชิได้นเดนาะบายวกบวญหนึ่งเขาา่าบยวกเห็ดอันบนนี่ยเรือ่องฮัชจิเกาะออกไปค่ะมีไม้เอาเกาะเห็ดพิเศษแต่ไปทางหัวจัว่ากคากเนาะนี่ใม้เก่าชุดเจ้าตัวนี้เนาะนตันนๆๆวนี้ก็ให้แขกนั่งลินจัว่ากคากจะขึ้นมาบอเนาะตัวนอกตัวซ่านตัวนี้ถามเห็ดใหม่เก่าโอเคเลยเห็ดใหม่เก่มีเงินใช้ได้บวเลกาดซืเห็ดให้นี่แล้ว กระสังไม้มาบ่นเลยเนี่ยทั้งเสาทั้งอะนะกระต่อมาเลยเขาต่อมาเลยนี่อโดยเนาะการผู้ที่สั่งไม้ทั้งเบิดกับเจ็ดลาดแต่ว่าไม้ ค่ะค่ะค่ะค่อค่ะค่ะคงะ่ะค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 ่ค่ะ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 ค่่ะ่ค่ะค่่ะค่ะคใใ่ะม,มาะค่่ะค่ะค่ะคละค่ะคะโ่ยค เวลาเมตุสวยเมตุยูเอสเอเด้อยูเอสเอโดยมาสวยสวยเหลือสวยเหลือขอบตัวขอบตัวที่ว่าถูกยากโดยความลำบากโดยควกจะให้บาให้ลูกให้ร้านอยู่ทางพี่ก็ให้สะดวกสบายใช่ถูกเนาะให้เพิ่นอยู่ทางพุ่นก็ให้ว่าความบังว่าต่อหน้าให้ได้ปวดกว่านี้อีกควรก็เด้โดยความเจ็บเพิ่นบ่ให้ได้ความใครควรบาร์มี ได้มามนุษย์มาอยู่ทางพี่สาธุเด้อขอให้เพิ่นขึ้นยงยงไว้ลงจากบาทบาขาดจากสตางค์เพิ่นหาเงินหาทองแต่นี้ต่อไปขอให้ลำให้รวยโยสาธุสาธุเนาะโดยเอาดีมกดีใจน้ำเด้อใจใกล้สินแล้วแหละก็รอลถ่ายอีกมืออื่นให้เขาเกาะตัวนี้ก็แล้วแหละเนาะก็แหละก็ให้เขาแป้งพลาแป้งยังให้ใส่เส้นใส่ยังเนาะเอาอดเอาก่อนพี่น้องเลยแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นกงเริ่มมุ่งลังคาลงมุ่งลังคาแล้วล่ะกะ อันนั้นเส้สาเซาคันอีกสองสามเซาเนาะเนาะหล้วก็เพิ่นมุงม้งมุ้งเชลกกาเพิ่นแอมเมื่อท่านั้นแหละเนาะก็ถือว่าแล้วแไรแ,รแรบบนี้เนาะถือว่ามันคงแล้วแหละพี่น้องเลยบ้านนี่ยขากลิบบ้านี้เนาะบ้านนี้อันเฮือนนี่กัเพิ่นเพิ่นดึงคืน,น,นเนาะเพิ่นยูกับคืนมาเป็นอะไรอเ,เออซื้อจีบบา้านเนี้อ เนาะโอ้พฤศจิกาตีนเสาให้อีกเนาะดูมันควนยืนปรารถนาสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นสมนังปรารถนาเด้อแม่เด้อเนาะขักอะไรพี่น้องเลยถือว่าเคนกากเห็ดไว้พอสมควรคือว่าแหละพี่น้องเนาะนี่เราก็มาอัปเดตเฝืนมุ้งไปแล้วอะไรคางพิงพี่น้องเนีย นั่งอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็พี่ชิได้ใส่เส้นผลาแล้วก็เอาผ้าอันน่ะพลาแถบเนาะที่นั่นนะึะไปต่อกะอยู่ได้แล้วบ,บัดนี้พี่น้องเนาะก็ใายเติบแล้วบัดนี้เนาะเอ้าโอเคพี่น้องเลยคลิปนี้กะชิดได้จบลงก่อนพี่น้องเลยฝากติดตามคลิปตอนต่อ,ตอไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอเก่าคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหนา้าพี่น้องเอ้ย Okey, bye-bye.